โอ้เรามาดูตรงนี้นะครับ ปลาเยอะมากเลยครับผมปลานี่ปลาอะไรครับผม
ปลานิลครับ
โอ้เยอะมากเลยครับ
อันนี้โรงงานปุ๋ยเลย
โรงงานปุ๋ย
ครับ
อืม
โรงงานปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
เราไม่ต้องเลย
อืม
กินไปพวกใบข้าวตายพวกอะไรต่างๆหญ้าตายอะไรมันกินมันก็ขี้ใส่ไปทั่วล่ะมันวิ่งไปทั่ว
อืม และเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะ
เป็นปุ๋ยอย่างดี
นี่ครับประหยัดปุ๋ยช่วงนี้ปุ๋ยแพงก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยเลยเนาะ
ประหยัดเลยประหยัดเลยเนี่ย สองงานเนี่ยไม่ต้องเลยปุ๋ย
โอ้
แต่ เวลาผมหว่านข้าวแล้วข้าวมันโต
ครับ
น้ำเต็มผมก็เป็นการเลี้ยงปลาในนาข้าวไปเลย
อ๋อ
อัตโนมัติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบสวนลุงเชียรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่นี่จะมีการนำเกษตรในรูปแบบไหนนะครับอย่างไรบ้างนะครับทำมา กี่ปีนะครับก็เดี๋ยวเราจะพามาสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับนี่ครับคุณลุงอยู่ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับให้คุณลุงแนะนำตัวหนะครับผม
ชื่อวิเชียรแพงแสนครับอยู่บ้านยางหมู่ 6 ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่ครับผม
หรือชื่อ เขาก็เรียกสวนลุงเชียรครับ
อ๋อ
เรียกลุงเชียรนะครับ
ครับผมถ้างั้นคนแถวนี้น่าจะรู้จักดีเนาะ
รู้จักครับ
ครับผมนี่ครับอันดับแรกนะครับอยากจะให้ลุงเชียรเล่านะครับประวัติความเป็นมาว่าทำไมได้มาทำตรงนี้นะครับผม
เริ่มแรก เมื่อปี 62 ผมมาปลูกมะพร้าวอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกประมาณสัก30 ต้น พอดี โรคระบาด สถานการณ์โควิด
อ๋อครับผม
ก็เลยไม่ได้ไปไหน ก็เลยอยู่ก็ปลูกมาเรื่อยๆแล้วก็ปลูกกล้วยมั่งเป็นพืชพี่เลี้ยง ปลูกมะพร้าวก็ขยายมาเรื่อยขยายมาทางนี้ ฝั่งนี้เต็มแล้วก็ขยายมาฝั่งนี้
ครับ
ครับก็ปลูกผสมผสานแหละครับมีทุกอย่างส่วนมาก
อืม
โซนตรงนี้จะเป็นไม้ผลทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับผมพื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับทั้งหมดตรงนี้เลย
พื้นที่ทั้งหมด10 ไร่แต่ ผมทำมาก่อนเนี่ย5 ไร่แล้วก็มาเข้าโครงการอีก3 ไร่โครงการโคกหนองนา
อ๋อ ครับผม
ของพช.ครับ
ครับผมและพื้นที่ทั้งหมดนี้คือแบ่งพื้นที่ยังไงบ้างทำอะไรบ้างครับผม
ก็แบ่ง เป็นโคกเป็นหนองเป็นนาล่ะส่วนทำนาก็มีส่วนโซนของปศุสัตว์ก็มี ในบ่อก็เลี้ยงปลา
ครับ
ข้างบนที่ทำเป็นโคกนี่ก็ทำสวนนะครับทำเป็นสวนแบบ
อ๋อ
ผสมผสานนะครับ
อ๋อครับผม
คือผมเป็นคนชื่นชอบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทุนอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยมาปลูก พืชที่มันกินได้ คือ เราจะทำอะไรก็ช่างก็ให้เราอิ่มก่อนนะครับ
อ๋อก็คือ
ปลูกอะไรก็ได้ที่เรากินได้อะ
ครับ
อย่างพวกผัก ที่ใช้ในครัวเรือนในครัวอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว กะเพราโหระพาอะไรเนี่ยผักอีตูอย่างนี้ มีหมดนะครับที่ใช้ในครัวเรือนทั้งหมด
อืม ครับก็คือหลักๆเน้นพืชที่กินได้เนาะ
ครับ ที่กินได้แต่ในโซนโคกหนองนาก็ปลูกป่าเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับโคกหนองนานี่คือเป็นโคกหนองนาขุดเองหรือว่าของใครครับผม
ครับผม โคกหนองนาของ โครงการ เงินกู้โควิดอะครับของ
อ๋อ
โครงการของพช.เขา
ของพัฒนาชุมชนเนาะ
ของพัฒนาชุมชนครับ
ครับผม ก็เข้าร่วมโครงการประมาณ3 ไร่เนาะ
3 ไร่ครับ
ครับผมเนี่ยเมื่อกี้เราเข้ามาเราเห็นคันนาทองคำนะครับ
อันนี้เป็นคะนาทองคำคะนาทองคำของเราจะมีหลายอย่างมีข่า มีมะพร้าวนี้30 ต้น
อืมมะพร้าว
30ต้นตายไปต้นหนึ่งก็เหลือน่าจะเหลืออยู่29 ก็มีพวกมะละกอ
ครับผม มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรครับผม
มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อน้ำหอม
เกือบจะทั้งหมดนะนอกจากแถวนั้น แถวนั้นจะเป็นมะพร้าวแกง
อืม
จะเป็นมะพร้าวแกง
ครับผม
แต่ทุก แล้วริมก็มีมะม่วงด้วยมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
อืมครับ
น้ำดอกไม้สีทองประมาณ80 ต้นนะครับ
ครับตอนนี้ปลูกได้ประมาณ1 ปีใช่ไหมครับตรงนี้
อันนี้ผมทำมาปีแรกก็ ปี62อะครับน่าจะ
อืม
3 ปี4เข้าปีที่4แล้วมั้ง
ครับผม
ครับ
อืม
เนี่ยมันก็เน้น ของที่มันกินได้ครับ
ดูมะละกอครับนี่ครับของที่กินได้ครับผม
<coughs> ครับ ของที่กินได้คือเราไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนก่อน
อืม ครับ ดูบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ
แล้วก็ครับ แล้วรายได้ก็ค่อยว่ากันทีหลัง
ครับผม
ให้เราลดรายจ่ายให้ได้ก่อน
เนี่ยครับพยายามลดรายจ่ายให้ได้ก่อนเนาะ
ครับ ลดรายจ่ายก่อนครับ
ครับ
อันไหนที่เราไม่ได้ซื้อ มันก็จะเป็นรายได้ถ้าเราได้เงินมามันก็เหลืออยู่แล้วล่ะเพราะเราไม่ได้ซื้อกิน
ครับ อืม
เนี่ยอย่างนี้ผมก็แซมพวกไอ้ น้อยหนาพวกอะไรก็
ครับ
ฝรั่งก็มี
อ๋อหนูฝรั่ง
ฝรั่งปลูกไม่ถึงปีนะ
ฝรั่งมันโตเร็วเนาะ
ฝรั่งโตเร็ว
โอ้ดู
7-8 เดือนก็ได้กินลูกแล้ว
อันนี้กล้วยอะไรครับผม
อันนี้หอมทองครับ
โอ้หอมทองนะครับท่านผู้ชมดูหน่อนะครับหน่อรอบเลยนะครับผมเต็มเลย
ครับ <laughs> อันนี้
<laughs> นี่ฮะเต็มเลย
ใครจะบอกว่าเป็นเรื่องกล้วยๆแต่มันไม่กล้วย
อืม ครับผม
ไม่กล้วยหรอก
มันเป็นยังไงบ้างครับ
เอ้าก็ดูหน่อดิถ้าขายหน่อละ20
ครับ
บาท1 2 3 4 5 6 7
โอ้เท่าไหร่แล้วครับ
8
แปด <laughs> ผมว่าเยอะเลยครับผม
<laughs> ครับ อันนี้ถ้าขายตามบ้านเราลูกละ5 บาทนะนี่
โอ้นี่ฮะลูกละ5 บาทนะครับนี่ครับมันไม่กล้วยๆเลยครับผม
ลูกละ5 บาทครับ ไม่กล้วยไม่กล้วย
อืม
อันนี้มันล้ม
<laughs> ครับผม
ลมมาล้ม
อืม นี่ครับระบบน้ำตัวนี้คือเป็นระบบน้ำแบบไหนบ้างที่นี่ครับ
นั่นแหละ ระบบน้ำสปริงเกอร์เกือบจะทั้งสวนแหละเพราะว่าลุงเชียรอายุเยอะแล้วจะไปหิ้วจะไปนั่นคงไม่ไหว
อ๋อ ครับก็จะใช้แบบปั๊มหรือว่าตัวไหนดันมาครับ
ก็ปั๊มดันมาครับ
ปั๊มดันมา
ครับ
อืม นี่ครับประหยัดเวลาเนาะไม่ต้องไปรดน้ำเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ก็ลุงเชียรก็จะทำเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดแหละ
ครับ แล้วก่อนที่ลุงจะมาทำเกษตรที่นี่แต่ก่อนทำงานอะไรครับผม
ลุงทำรับเหมาก่อสร้างอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ พอมาทำตรงนี้ลูกเต้าก็ทำแทนอยู่
ครับผม
ก็เลยมีเวลา
อ๋อ
เยอะหน่อย
ครับ
ครับ
ก็เลยมาลุยเรื่องการเกษตรเลยเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับทำ
ก็ไปบ้าง
เกษตรมีความสุขไหมครับผม
โอ้มีความสุข
อืม
เป็นนายตัวเอง
ครับ
เป็นนายตัวเอง เป็นทุกอย่าง
ครับ
เป็น วิศวกรเป็นเสมียนเป็น โฟร์แมนเป็น labor
อ๋อ
เป็นคนงานอยู่นี่หมด
ครับ
อยู่ในคนคนเดียวหมด
ก็คือเป็นทุกอย่างหมดแล้ว
ครับเหนื่อยก็ พัก
ครับ
เหนื่อยก็พัก เรามีเวลา
อืม
เราเหนื่อยตอนไหนเราก็พักตอนนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ แล้วรับเงินเดือนจากใคร
อ๋อครับผม
เป็นของของเราเอง
นี่ครับโอ้เรามาดูตรงนี้นะครับปลาเยอะมากเลยครับผมปลานี่ปลาอะไรครับผม
ปลานิลครับ
โอ้เยอะมากเลยครับ
อันนี้บ่อเพาะพันธุ์ของผม
อ๋อ
บ่อเพาะพันธุ์มันจะลึกประมาณสัก60 เซนนี่แหละ
60 เส้น
ครับ แต่เวลาผมหว่านข้าวแล้วข้าวมันโต
ครับ
น้ำเต็มผมก็เป็นการเลี้ยงปลาในนาข้าวไปเลย
อ๋อ
อัตโนมัติ
ใส่ปุ๋ยได้ไหมครับหรือว่าไม่ต้องเลย
โอ้โห อันนี้โรงงานปุ๋ยเลย
โรงงานปุ๋ย
ครับ
อืม
โรงงานปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
เราไม่ต้องเลย
อืม
กินไปพวกใบข้าวตายพวกอะไรต่างๆหญ้าตายอะไรมันกินมันก็ขี้ใส่ไปทั่วแหละมันวิ่งไปทั่ว
อ๋อ และเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะ
เป็นปุ๋ยอย่างดี
นี่ครับประหยัดปุ๋ยช่วงนี้ปุ๋ยแพงก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยเลยเนาะ
ประหยัดเลยประหยัดเลยเนี่ย สองงานเนี่ยไม่ต้องเลยปุ๋ย
โอ้ <laughs>
<laughs> เห็นไหมดินดำ
ครับผม
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
อืม
อันนี้คือในส่วนของโคกหนองนา
นี่ ครับ
ในส่วนของโคกหนองนาเริ่มจากนี้ไป3 ไร่
โอ้นี่ครับดูโคกนานะครับปลูกทุเรียน
3 ไร่
ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนเนาะ
อันนี้ส่วนราชการมาเมื่อจัดเสวนา
ครับผม
ก็ผมก็ให้ปลูกทุเรียน
มาดูต้นแรกครับผมเป็นต้นของใครครับผมตัวนี้
ของรองชนมนัสครับรองผู้ว่าครับ
อ๋อรองผู้ว่าราชการศรีสะเกษนะครับผม
ครับ
เนี่ยเพิ่งมาปลูกวันที่6เลยครับเราเกือบมาทันแล้ว
วันที่เพิ่งปลูก <laughs>
<laughs> อืม
อันนั้นของนายอำเภออุทุมพร
อ๋อ
ต้นนั้น
นี่ครับปลูกทุเรียนประมาณกี่ต้นครับตอนนี้
ตอนนี้ปลูกอยู่10 ต้น
10 ต้น
ครับอยู่ตรงนู้นมันโตหน่อยแล้วล่ะอยู่ตรงหน้าไอ้
อืม
หน้าศาลา
ครับผม นี่ทุเรียน
อันนี้ก็ของพัฒนาจังหวัด
อ๋อก็จะต้องทำอะไรบ้างพังแสงให้เหรอครับ
ก็ต้องพรางแสงครับเพราะว่า
ครับ
มันรากมันยังไม่เดิน
อ๋อ
รากมันยังไม่เดินแล้วก็มันจะไม่แข็งแรง
ครับผม
ต้องพรางแสงให้มันหน่อย
ครับ
มันเหมือนให้มันเหมือนกับอยู่ในโรงเพาะชำเขาอะ
ครับ แล้วอย่าง
ถ้าเราให้มันตากแดดเลยมันก็มีโอกาสตายได้
อืมครับผมแล้วอย่างการเตรียมดินต้องเตรียมยังไงบ้างปลูกทุเรียนครับ
เตรียมดินนี้ผมขุด เมตรคูณเมตรอะครับ
ครับผม
เมตรคูณเมตร แล้วก็การปรุงดินนี่ผมไม่ได้เอาดินที่นี่เพราะดินที่นี่มันเป็นดินไม่ดี
อ๋อ
ผมเอาดินจากนู่นมาซึ่งมันเป็นดินร่วนหน่อย
ครับ
ผมก็มาปรุง พวกแกบดำแกบขาวฟางอะไรมั่ง อันนี้ผมหมักไว้ ตั้งแต่เดือนไหนเดือนธันวานะนี่
โอ้
เพิ่งมาปลูกนี่ครับ
นานเหมือนกันเนาะ 3 เดือน4 เดือนนะครับ
4-5 เดือนอ่ะ
อืมครับต้องหมักไปก่อน
ครับ 5เดือน 6 เดือนอ่ะ
ครับผม
ครับ
อืม
หมักไว้ตั้งแต่เดือนแต่ปุ๋ยคอกไม่ได้ใส่
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันกลัวแก๊สมันจะไม่หมดอ่ะ
ครับ มันจะร้อนเนาะ
ครับกลัวแก๊สมันจะไม่หมดกลัวรากเน่า
อืม ครับผม อย่างของศรีสะเกษนะครับจะเป็นโค้งนะจะมีอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแบบอะไรครับผม มีชื่อแบบไหมครับ
อันนี้ไม่มีคือออกแบบเอง
ไม่มีนะ อ๋อออกแบบเอง
ออกแบบเอง
อ๋อ
ออกแบบเอง
มาดูฝั่งนี้มีปลาอะไรบ้างน้ำใสมากเลยครับผม
ครับ
โหนี่มองเห็นตัวปลาเลยครับ <laughs> ดูปลามันวิ่งมาครับ
<laughs> นี่ปลานิล ปลามันเยอะมากปลาผมเยอะมาก
เต็มเลย โอ้โหเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับเต็มเลยครับโอ้
<laughs>
ฝั่งนี้ได้ปล่อยปลาอะไรบ้างครับ
ปลากินพืชอ่ะปลานิลปลาตะเพียนอะไรนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ปลากินพืช
ดูครับ ปลาเยอะมากครับ
จะเยอะมาก
เต็มเลยนะครับ
ครับ
นี่ฮะเห็นแบบนี้ก็มีความสุขเนาะ
ครับมีความสุข
ครับผมเห็นก้อนๆที่อยู่ในน้ำนั่นคืออะไรครับผม
นี่ ฟาง
อ๋อฟางนี่ช่วยอะไรบ้างครับ
ก็ให้มันกินมันไม่ให้มันกินฟางก็ได้ปลาเราไม่ต้องไปยุ่งยากกับมัน
อ๋อ ครับผม
พอฟางมันเน่ามันอะไรนี่แป๊บเดียวหมดแล้วผมต้องเอามาลงอีกแล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามองดูอย่างนี้มันแสดงว่ามันใกล้จะหมด
ครับ
ผมก็มาลงไว้ให้มันเน่า
ครับ แล้วอย่างอาหารเม็ดต้องให้ด้วยไหมครับ
ไม่ได้ อาหารเม็ดก็ให้เป็นบางครั้งอ่ะไม่ค่อยได้ให้หรอก
อ๋อ ครับ
ไม่ค่อยได้ให้
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้หวังผลกำไรอะไรจากตัวนี้เยอะ
อืมครับ
คือมันอาจจะไม่โตเท่าของเขาก็ไม่เป็นไร
ครับ นี่ครับเป็นรูปแบบของการทำเกษตรนะครับผสมผสานโคกหนองนาโมเดลนะครับ
อันนี้ปั๊มยังไม่ได้ เอามาติดแต่ทำที่ไว้แล้วล่ะ
ครับ อ๋อ
ครับ
นี่ครับ
พอดีสวนราชการมาก็ ให้ปลูกทุเรียนลองดูว่าจะเป็นไหมครับ
ครับผม <laughs> ลองดูครับ ศรีสะเกษก็เด่นเรื่องทุเรียนอยู่แล้วเนาะ
<laughs> มันไม่ใช่ผลไม้พื้นเพเรา
ครับผม
เราก็ อาจจะดูแล เยอะหน่อย
ครับ
ดูแลมากเป็นพิเศษหน่อย
อืมก็ทุเรียนนะปลูกได้ทุกที่แต่มันอยู่ที่การดูแล
ครับน่าจะดูแลมากกว่าเขาหน่อย
ครับอยู่ที่การดูแล ครับผมจะดูแลพิเศษเลยเนาะ
นี่ก็จะเป็นโซนของโคกหนองนาผมกำลังปลูกต้นไม้มันยังไม่โต
อ๋อ ดูริมรั้วก็จะมีหลายอย่างมีกล้วยมะม่วงกล้วยมะม่วงสลับไปเลยครับ
ครับกล้วยมะม่วงแล้วก็ผมปลูกหมากด้วยมันตาย
อืม
มันไม่ได้
ครับผม
น้ำไม่พอ
ครับ
ระบบน้ำยังมาไม่ถึง
อืม
ที่จริงระบบน้ำยังไม่มาเนี่ยผมจะไม่ค่อยปลูกหรอก
ครับ
อันนี้ ไอ้มะนาวนี่จะมีอยู่ทั่วไปหมดอะ
มะนาวของที่ใช้ของใช้ในครัวเรือนของกินต้องมี
ครับ ครับ
นี่เราจะเห็น
อันนี้ แถวริมรั้วนี่จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองทั้งหมดเลย
โอ้ประมาณกี่ต้นครับต้นนี้เยอะไหมครับ
น่าจะ60อะ
โอ้60 ต้นเลย
น่าจะ 60ละแถวนี้นะทั้งแถวเลย
ครับผม ครับ
แล้วพวกพันธุ์ต่างๆอะไร ที่นั่นน่ะมันอยู่นู่นโซนของคอกวัวนู่นน่ะ
ก็คือจะเป็นที่ยาวไปนู้นเลยครับ
ยาวไปนู่น
เป็นแปลงยาวไปเลยนะครับ
ครับถึงคอกวัวถึงอะไรนู่นแหละ
ครับผม
พวก
อย่างหมากที่ลงนี่เป็นหมากอะไรครับผม
เลี้ยงไก่ หมากนั่นน่ะซื้อมาจากเตาเหล็กอะ
อ๋อ
ตรงที่ไปอบรมที่เตาเหล็กอะ
ครับ
ก็ซื้อมา
ก็จะปลูกระยะห่างประมาณเมตรกว่าเนาะ
อันนี้ผมไม่ได้ fix
ประมาณเมตรกว่า
ไม่ได้ fix ประมาณ
ครับ
คือขุดปลูกขุดปลูกไป
ก็จะแซมก็คือมันก็เป็นไม้แดนเนาะแดนข้างๆเลย
ครับ ครับ
กันชนได้เหมือนกัน
อันนี้มันไม่นั่นหรอกมันต้นมันพุ่มมันไม่เยอะ
ใช่ครับผม
พุ่มไม่เยอะ พุ่มไม่เยอะเดี๋ยวขึ้นไปมันก็ไม่ได้อันนั้นอะไร
นี่ครับผสมผสาน
เห็นที่ไปอบรม ผมเห็นเขาปลูกต้นหมากแล้วก็ปลูกไอ้ อะไรอะมะปราง
มะปราง
ปลูกมะปรางด้วยข้างล่างนั่นน่ะ
ครับผม
ผมก็ว่ามันสวยดีนะ
ครับ ก็คือใช้เหมือนกับเป็นการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์เนาะ
ครับ
บริหารในสูงสุดนะครับ
ครับ
ส่วนใบกล้วยเห็นที่ตัดนี่คือเอาไปทิ้งหรือว่าเก็บไว้ครับผม
ไอ้นี้มันชอบนะใบกล้วย
ครับ
ไอ้มะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
ชอบมากเลย มะพร้าวน้ำหอมนี่ชอบกล้วยชอบใบกล้วย
ครับ
เห็นไหมเราเอาไปใส่มัน ต้นมันจะงาม
ครับ
มันจะชอบ
นี่ครับปลูกแล้วก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยเนาะว่าพืชเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมก็ไม่เคยอันนั้นมาก่อน
อืม
ก็มาทำก็ศึกษาไป
อ๋อ
ศึกษาไปเรียนรู้ไป
เคยไปดูงานที่ไหนบ้างครับผม
ก็ผมเป็นคนชื่นชอบของแบบนี้อยู่แล้วนะ
ครับ
ก็ผ่านไปจังหวัดไหนที่เห็นป้ายเห็นอะไรผมก็เข้าไปดู
อ๋อแวะไปดูเลย
แต่บางที่ก็เขียนว่าหมู่บ้านพอเพียงอยู่แต่ลงไปถามแล้ว
ครับ
ก็บอกว่าเขามาปักไว้เฉยไม่มีใครทำอะไรหรอก
<laughs> อ๋อครับ <laughs> มีแต่ป้ายนะครับ <laughs> อืมอืม
เห็นบอกหมู่บ้านพอเพียงหมู่บ้านเกษตรพอเพียง
อืม ครับ
อยากจะไปดูว่าเขาทำอะไรบ้าง บางบ้านก็ไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำ
อืม ครับ มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้คือใส่ถ่านเพื่ออะไรครับผมถ่านที่เห็นดำ
คือ มันจะอมน้ำได้ดี
ๆครับ
มันจะอมน้ำได้ดีนะถ่านผมว่านะ
ครับ ครับ
อันนี้ผมไม่ได้เผาถ่านนะ
ครับ
ผมเนี่ยตอนผมมานา ผมขี่รถมาเขาเอาทิ้งผมก็ใส่กระสอบมา
อืม
แต่ผมมาลองใส่ อะไร ผมมาลองใส่มะละกอ
ครับ
โอ้โหมะละกองามมากเลยตั้งแต่ต้นเล็กๆกันนะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้ใส่โคนแบบนี้ผมใส่ห่างๆอย่างนี้
ครับ
แต่ตอนนี้ผม เอามาใส่กล้วยดูดิหน่อมัน เนี่ย
หน่อเยอะเลย
เต็มเลยแล้วหญ้าก็ไม่ค่อยมี
เนี่ยครับถ้าเทียบกันสองต้นนะครับเราจะเห็นความเขียวเลยเนาะ สายนี้เขียว อันนี้ยังไม่เขียวดีนะครับ เนี่ยเห็นความแตกต่างเลยเนาะ อืม
ผมก็ไม่ได้ศึกษาเหมือนกันว่ามันมีธาตุอาหารอะไรบ้าง
ครับผม
แต่ว่ามันใส่แล้วมันงาม
ครับ โอ้ดูครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับผมใส่งามจริงครับดูครับต้นเขียวเลยนะครับ
ผมเห็นว่าเขาทิ้งเอ๊ะมันเอาทิ้งทำไมของนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเอาทิ้งนะผมว่าผมก็เลยเอามา
ครับ ครับ
นี่ถ้าเห็นเนี่ยตรงไหนมีต้นมะพร้าวอะไรมันจะมีกล้วยเต็มไปหมดอ่ะ
นี่ครับดูกล้วยต้นนี้3ต้นนะครับออกเครือ
เอาเครือ 3ต้นเลย
ติด ทั้ง 3ต้นเลยครับ นี่ฮะ เต็มเลยนะครับผม
ตอนนี้มัน ตอนแรกว่าปลูกไปกินตอนนี้มันกินไม่ทันแล้ว
อ๋อ <laughs> อย่างผลผลิตตอนนี้เอาไปขายที่ไหนบ้างครับมีขายยัง
ต้องขายแล้ว กล้วย
ครับ
กับมะละกอ
ครับ
มะละกอเรากินไม่หมดมะละกอฮอลแลนด์อ่ะ
ครับ
มันมีอยู่10 กว่าต้นอ่ะมันต้องขายอ่ะ
ไปขายเองหรือว่ายังไงแบบไหนครับการขายครับ
ต้นหนึ่ง เอาไปส่งในหมู่บ้านกิโลละ20 บาท
อ๋อ
กิโลละ20 บาท
ครับ
เราไม่ต้องนั่นนะ อย่างกล้วยนี้ทางครอบครัวเขาจะทำเป็นกล้วยฉาบ
อืมแปรรูปแปรรูป
กล้วยฉาบครับแปรรูปเป็นกล้วยฉาบครับ
ครับ
ไม่ได้ขายหวี
อืมเนี่ยดูมะเขือนะครับลูกดกเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้ อ๋อเนี่ยปลูกคู่กับทุเรียนเนาะ
มะเขือเทศ เอาปลูกไว้ตอนแรกปลูกให้มันบังร่ม
ครับ
มันก็ดูกินไม่ทันหรอก
นี่ครับเยอะเลยครับผมแค่นี้ก็กินไม่ทันแล้ว
<laughs> น้องนน
อืม ทุเรียนนะครับ
ทุเรียน เนี่ยปลูกที่แรก
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเวลามีอบรมสัมมนาก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ที่ศาลานี่แหละ
ครับผม โอ้ดูต้นกล้วยตรงนี้ก็ต้นสูงมากเลยต้นใหญ่นะครับ
ป้ายยังไม่ได้ติด ดูดิ
อืม
15 หวี
15 หวี
<laughs> 15 หวี
เป็นกล้วยอะไรครับต้นนี้ครับ
กล้วยน้ำว้า
อ๋อ
ปากช่อง50หรือเปล่า
ครับ ปากช่อง50
เพราะว่าผมเนี่ย ที่แรกผมมีกล้วยอยู่แถวนี้แถวเดียวนะ
ครับ
มีประมาณสัก30 ต้นนี่แหละผมเอาจากญาติญาติมา ผมเอาจากญาติมา
ครับ
ผมไม่ได้ซื้อกล้วยนี่ไม่ได้ซื้อหรอกผมซื้ออยู่กล้วยหอมทองอย่างเดียว
อืม ครับ
อันนี้พอมีหน่อมีอะไรผมก็ขุดออกไป เนี่ย
ขยายไปเรื่อยๆเหรอครับ
ก็ขยายไปเรื่อยๆหน่อผมไม่ได้ขายนะผมขุดออกมาเนี่ยที่เห็นเต็มสวนเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะ
อ๋อ ครับ ก็คือเหมือนต้นนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยเนาะ
ใช่
อืม
เนี่ยตรงนี้
ครับ
<laughs> ขุดออกมาปลูกตรงนี้ตัวนี้มีหน่อเอาขุดขยายไปอีก
อ๋อ <laughs> ประหยัดเลยเนาะ
<laughs> ประหยัด
ครับ
แต่มันต้องอาศัยเวลาหน่อย
ครับต้องใช้เวลา
ถ้าจะให้เต็มสวนภายในปีเดียวมันก็ต้องซื้อแหละแต่ผมก็ทำมาแล้ว3
อืม
ปีมันก็เลย
ครับ
ขยายได้ปีละ100 ต้นนี่ก็โอเคแล้ว
เนี่ยเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับเยอะเหมือนกัน
ครับ นี่บางต้นก็งามบางต้นก็ไม่งาม ไม่งามก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมันมีเยอะแยะ
เนี่ยเราจะเห็นต้นข่าที่เห็นนี่คือเป็นข่าพันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็นข่าเหลืองครับ
ข่าเหลือง
ทั้งหมดเลย
อืม
ข่าเหลืองทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน พอดีแต่มีนั่นน่ะเขาจะทำคอกแพะ
ครับ
มันเกะกะเขาขุดทิ้งก็เอามาปลูก
อ๋อเอามาปลูกก็ขยายได้เยอะเลยเนาะ
ครับ เอามาปลูกเอามาชำไว้ตรงนู้น
ครับ
พอดี ก็มาปลูกแล้วก็เอาขยายออกมามันก็เลยเต็มไปหมด
อ๋อ
อันนี้มันก็ต้องขยายอีกนะปีนี้
ครับก็ต้องขยายถ้าไม่ขยายมันจะเป็นอะไรครับผม
ไม่ขยายมันก็ไม่งามอ่ะหัวมันก็ตายไปหัวเก่ามันก็ตายไป
อืมครับ
หัวเก่ามันก็หนอนตายไป
อ๋อ
เราก็ต้องเอามาปลูกใหม่
ครับ
ต้นมะพร้าวมันก็จะมีทั้งต้นใหม่ต้นเก่านั่นแหละเพราะว่าบางต้นมันก็ตายไป
ครับ
มันโดนด้วงโดนอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร
อ๋อที่นี่ก็คือปลอดสารเคมีเนาะ
เพราะว่าหญ้ามันไอ้วัวมันกินหญ้า
ครับ
เราไม่ได้พ่นหรอกเพราะวัวกินหญ้าต้องตัดไปหญ้าไปให้วัว
อืม
นี่เห็นไหมเนี่ย
ครับก็แปลว่าหญ้านี่คือเราจะเลี้ยงวัวนะครับตัดไว้ให้วัวกินนะครับไม่ได้ไปทิ้ง
เลี้ยงวัว ครับ
เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ไม่ได้ทิ้ง ต้นนี้เหมือนกันกล้วยขยายออกมาจากนู่นแหละ
อืม
ขยายมาจากนู่น
ครับ
มีมะนาวมีฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยต้องห่อ ไม่ห่อไม่ได้
มีทุกอย่างจริงครับผม
ครับ
ดูฝรั่งดกมากเลยครับอันนี้ฝรั่งอะไรครับผม
มะม่วง ฝรั่งอะไร
กิมจูด้วยครับ
สี ไม่ ที่มีเม็ดอะสีทองอะไรของเขาอะ
แป้นสีทอง
แป้นสีทองหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย
อื ม ลูกดก
อันนี้ห่อได้แล้วขนาดนี้แต่ลุงยังไม่ได้ห่อ
ครับ อ๋อ
นี่ใบมะกรูด ก็มีกะเพราเนี่ยเต็มไปหมด
ครับ มีทุกอย่างจริงๆครับผม
นี่มันก็ด้วงกินต้นมันนั่นนี่กำลัง
อืม
<laughs> กำลังนั่นใหม่
กำลังฟื้นใหม่
กำลังฟื้นใหม่นี่ต้นนี้เหมือนกันเนี่ย
อืมครับ ครับ โอ้เนี่ยอันนี้มะพร้าวเป็นอะไรครับผมนี่
มันด้วงกิน
อ๋อ นี่ครับน่าจะได้เลขเด็ดเหมือนกันนะต้นนี้เนี่ย
ลุง เป็นพญานาคเลย
<laughs> ครับครับเหมือนใบพญานาคเลย
เนี่ยเราขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
แต่ลุงเอาหญ้าให้วัวก็เลยไม่กล้า
ครับ
ใช้ยาใช้อะไร
อืม
ช่างมัน
นี่ฮะ อ่าลุงทำมาถึงทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับผมรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้มีความสุขมาก
อืม
มีความสุขมากอากาศดี
ครับ
มามันมีร่มมีเงา มาสวนแล้วก็มีความสุข
ครับ
ลุงอยู่ถึงเย็นอ่ะ
อืม
ออกมา4 โมง 4 โมงเย็นออกมาตอนเย็นนะแต่ตอนเช้าจะอยู่สายหน่อย
ครับ ครับ
ถึง9 โมงกว่า 10 โมงนู่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่ามาดูนู่นดูนี่
แล้วอย่างผลตอบรับครับชาวบ้านคือเขาเห็นเราทำเกษตรแบบนี้เขามองยังไงบ้างครับผม
เขาก็ ผมคิดว่านะเขาก็มองอยู่แหละ
ครับ
ว่ามันบ้าอะไรมาทำแบบนี้เพราะว่าคนแถวนี้เขาไม่ทำกัน
อืม อ๋อ
คนแถวนี้เขาจะทำนาแต่มีผมนี่แหละมาแหกแหวกแนวอยู่
ครับ ครับ
คือมาเริ่ม พอมาปุ๊บก็มาเริ่มทำสวนอันนี้ก็เป็นที่นานะเนี่ย ครับ
อ๋อ
ผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าปลูกไปเถอะ ขนาดกล้วยปลวกยังกินเขาบอก
<laughs> ครับ
แต่ที่มองมาเนี่ย <laughs> มัน มันเขียวชอุ่มไปหมดทั้งหญ้าทั้งอะไรให้วัวกินอะไรกินเราไม่ต้องไปซื้อเขา
ครับ ครับ เนี่ยคือตอนนี้เราเห็นสถานการณ์ปุ๋ยแพงนะครับทำนา คิดว่ามันก็ไม่ได้เยอะเนาะเพราะปุ๋ยมันแพง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรามาทำผสมผสานเรามีรายได้ตลอดนะครับ
ครับ
อืม
เราลดต้นทุนได้มาก
ครับผม
เพราะเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยอะไร
อืม
ลดต้นทุนได้มากเนี่ยอย่างเนี้ยเราเอาขี้วัวมาใส่นะเนี่ย
ครับ
ขี้วัวเลยนะนี่
มูลวัวมาใส่
เนี่ย
อืมดินดีเลยเนาะ
<laughs> ใส่เลยนะนี่
ครับ
ลุงเชียนใส่เลยนะนี่
อืม อืม
<laughs> นี่ที่ขี้วัวเลย
ครับ
เอามาใส่เพราะขี้วัวเราเยอะแยะ วัว6 ตัว
อืม
กินไปเถอะใส่ไปเถอะ
ครับ <laughs> สบายเลยเนาะ
<laughs> ครับแล้วก็หญ้ามาใส่ปุ๊บหญ้าก็งามด้วยนะทีนี้
ครับ อืมได้งามทุกอย่างเลยนะครับ
<laughs> ครับ
เนี่ยมันเป็นการเกื้อกูลกันเนาะ
ครับเกื้อกูลกันพึ่งพาอาศัยกันนะ
อืม ครับผม สุดท้ายจะให้ลุงแนะนำนะครับว่าใครที่สนใจอยากมาทำหรือว่ากำลังอยากทำในรูปแบบประมาณลุงเชียร์นะครับคืออยากให้แนะนำว่าต้องเตรียมตัวอะไรต้องทำยังไงบ้างครับผม
อันดับแรก มันก็น่าจะมีใจอ่ะ
ครับ
มีใจรักในการทำเกษตร ไม่ใช่รักอย่างเดียวคือรักการทำนา เราต้องรักการทำเกษตรเกษตรไม่ใช่แค่การทำนานะ
ครับ
เกษตรคือทำทุกสิ่งทุกอย่างคือเรา อันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็ต้องลอง เราก็ต้องกล้าเปลี่ยน
ครับ
ถ้าไม่ดีเราก็ต้องกล้าเปลี่ยน ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนเราก็จะอยู่เดิมๆมาเหมือนจากกับปู่ย่าตายายของเรานั่นแหละ
อืมครับ
ถามว่าอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้ แต่ ถ้ามันมีทางเลือกที่นำไปสู่ทางรอดอ่ะ เราก็ควรจะทำคืออย่างที่เขาทำ
ครับ
มันเกิดผลสำเร็จตามที่ผมเห็นมานะ คืออย่างที่สวนลุงเชียนเนี่ยมันจะมีมะพร้าวอยู่ รวม200ต้น ถ้ามันออกผลผลิตมาทุกต้น
ครับ
มันก็เป็นรายได้เยอะอยู่นะ
ครับ
มันจะมากกว่าการทำนาอยู่ การทำนาของเรามันจะมีค่าใช้จ่ายสูง หนึ่งละค่าไถ ค่าหว่านค่าปั่นค่าเกี่ยว ค่าขน ค่าฉีดยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าก็ต้องจ้างเขาฉีดนะไม่ได้ไปฉีดเองก็จ้างเขาฉีด
ครับ
แล้วเวลาเกี่ยวแล้วก็ต้องจ้างเขาขนอีกแล้วราคาข้าว เรามองดูก็แล้วกัน
ครับ
ผมก็ไม่พูดหรอกว่ามันถูกหรือแพง
ครับ
นะต่างคนก็ต่างรู้แต่ที่เราทำอยู่เนี่ย เรากำหนดราคาของเราเอง
ครับ
เรากำหนดราคาของเราเองว่าเราจะขายเท่าไหร่ อย่างกล้วยเนี่ยของลุงเชียนเนี่ย ลุงเชียนขาย10 บาทก็ได้เพราะมันเป็นของลุงเชียนเอง
ครับ อ๋อ
อย่างมะนาวเนี่ยเขาขายลูกละ5 บาท7 บาทอยู่ทุกวันนี้ ลุงเชียนขาย3 บาทก็ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นของเราเอง
ครับ
ต้นทุนเราต่ำ
ครับ
ต้นทุนเราน้อยมาก
ครับ
อย่างฝรั่งเนี่ย เยอะแยะต้นเดียวเยอะแยะมากมาย เราขาย <laughs> โลละ5 บาทก็ไม่ผิดใช่ไหมเพราะมันเป็นของเรา
อืมใช่ครับ ใช่ครับ อืมนี่ครับได้แนวคิดที่ดีนะครับในการทำเกษตรนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
สำหรับใครที่สนใจมาเยี่ยมสวนสามารถมาได้ไหมครับผม
มาได้ครับ
ครับผม
มาได้
ขอเบอร์โทรหนะครับเผื่อใครสนใจครับ ครับ
0815518390
ครับผมพิกัดบ้านนี้บ้านอะไรครับบอกอีกรอบนึงครับ
บ้านยางหมู่ 6 ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ
อืม
ถ้าจะมาดูก็โทรมาก่อนเพราะลุงเชียร
โทรมาแจ้งก่อนเนาะ
กลางวันนี้ไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
ครับที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ใครอยากมีความรู้เรื่องการทำอะไรเรื่องการปลูกมะพร้าวเรื่องการปลูกกล้วยทำไม ทำยังไงมันจะไม่ตายพาย เรื่องการปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวเนี่ยทำยังไงมันจะโตเร็ว ปลูกทุเรียนเนี่ยก็ยังไม่กล้าคุยเพราะว่ากำลังปลูก
ครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเรามารอบหน้ามาดูทุเรียนเนาะ <laughs> ครับผม
<laughs> ครับ เดี๋ยวปีหน้ามาดูถ้าไม่ตายก็น่าจะรอดแล้วล่ะ
โอเค ครับครับ นี่ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับที่ให้มาชมสวนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ